สวัสดีจ้า ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า พอดีมีออเดอร์หมวกเด็กเข้ามาใบหนึ่งนะคะ เป็นหมวก กบสีเขียวนะคะ ป้าก็เลยขออธิบายรายละเอียดของไหมนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีคนทักเข้ามาถามอยู่ตลอด ไหมของป้ามันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะ มันเป็นไหม เส้นเล็ก สองเส้นเท่ากับสี่พาย แล้วก็หนึ่งใจเนี่ยมันเจ็ดสิบห้ากรัม ส่วนใหญ่ไหมที่เขาขายกันที่เป็นกลุ่มเนี่ยนะคะ มันก็จะมีขนาด ห้าสิบ กรัมกับ ร้อย กรัมใช่ไหม แต่ของป้าน่ะมันเป็น เจ็ดสิบห้า กรัม มันอยู่ตรงกลางๆไง แต่ว่าคือ เจ็ดสิบห้า กรัมคือ ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าถ้าเราถักหมวกธรรมดาน่ะ ใจหนึ่งมันจะเสร็จ หมวกใบหนึ่งพอดี ก็เลยเขาจัดมาแบบนี้พอดีแล้ว วิธีแกะนะคะ เราก็ เขาพันมาแบบนี้ เราก็แค่แกะออกอย่างเงี้ย แล้วมันจะมี เชือกสีขาวๆแบบนี้นะคะ เราก็ตัดทิ้งไป แล้วก็อีกด้านนึงก็จะมีเชือกสีขาวๆเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เขาจะมัดปลายให้เราด้วยสองปลายเห็นไหม มีปลายสีชมพูเนี่ยสองปลาย สีขาวเราก็ตัดทิ้งไป แล้วก็ใช้สีชมพูเป็นคู่อย่างเงี้ยค่ะ ถักขึ้นมา ถ้าคู่นึงอย่างเงี้ย มันจะเท่ากับไหมกลุ่มทั่วไปเลยเนี่ย เราถักเป็นคู่แบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ถักเป็นคู่ สำหรับเวลาเราใช้ไหมเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ ถ้าถ้าต้องการสองเส้นเนี่ย ก็เอาจากตรงกลางเส้นหนึ่งเนี่ย ตรงกลางที่ม้วนไว้มันจะมีเส้นหนึ่ง แต่ป้าขี้เกียจดึงจากตรงกลางพอดีมีมีพวกเศษเศษอย่างเงี้ย มันมีอยู่แล้วก็เลยเอาเอาด้านนอกเลย จริงๆอ่ะ ด้านกลางมันจะดึงออกได้หมดนะคะ ปกติป้าจะถักอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีลาย มีลายมีความนูน มีความหนาขึ้นมา อันนี้จะใช้แค่สามเส้นนะคะ แต่ทีนี้ลายนี้ ที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ย เขาต้องการลายพอหนึ่งคอ ลาย F ธรรมดา ไม่มีการเกี่ยวหน้า ไม่มีการเกี่ยวหลังอะไร มันก็เลยไม่มีความหนานะคะ ลายมันจะไม่มีความหนา เพราะฉะนั้นป้าจะเติมไหมเข้าไปนะคะ ไหมของป้าก็จะเป็นไหม สี่เส้น สี่เส้นเนี่ยเท่ากับไหมสี่พายสองเส้นนะคะ สองเส้นเนี่ยเท่ากับไหมกลุ่มสี่พายเส้นหนึ่ง สี่เส้นก็เท่ากับสองเส้น ถ้าเรามีไหมกลุ่มตรงกลางกลุ่มนะคะ ดึงออกมาอีกเส้นหนึ่งก็เป็นสองเส้น ขึ้นโซ่ไปห้าค่ะ แทงที่โซ่แรกค่ะ ใช้เข็มเบอร์เจ็ดทับศูนย์นะคะ ดึงรอหอขึ้นมา โซ่หนึ่งค่ะ X ลงไปในวงเก็บปลายไหมไปก่อนค่ะ หมวกป้าจะที่เขาสั่งมานี้เป็นไซส์เด็กนะคะ แปดเดือน เก้าเดือน แปดเก้าเดือน ก็ป้าจะทำไซส์ประมาณหนึ่งขวบนะคะ X เก็บปลายไหมเข้าไป จนครบรอบค่ะ เนี่ยได้ครบรอบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด X เสร็จแล้วแทงที่ X แรกค่ะ ดึงรอหอขึ้นมา โซ่สามค่ะ แล้วก็ F ไป ให้ได้ สิบเจ็ด F นะคะ นับโซ่ด้วยนะ นับโซ่สามเป็นหนึ่ง F หนึ่ง สอง อย่างเงี้ย มันก็จะตก เป็น V นะคะ ตกหลักละสองครั้ง นี่นะคะ ลง F หลักละสองครั้ง ขึ้นอยู่กับตอนแรกที่เราขึ้น X รอบเนี่ย จนรอบเราขึ้นมากี่ X แต่จริงๆที่เราเริ่มนับก็คือหลักเริ่มหลักนี้นะคะ เพราะว่าแถวแรกเนี่ยส่วนใหญ่ป้าจะทำแค่เก็บปลายไหมเฉยๆ แล้วเราค่อยมาเริ่มนับแถวแรกนะคะ เนี่ยนับตรงเนี้ยนับ F เนี่ยเป็นแถวแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยพอดีเลย นับให้ได้ สิบเจ็ด F ก็คือลง V ไปทุกหลักนั่นแหละ มันจะมีขาดอยู่หลักหนึ่งนะคะ ไม่รู้ละนับให้มันครบ สิบเจ็ด ทีนี้ สิบเจ็ด F เนี่ยคือ ป้าทำหมวกไซส์เด็กไง พอเราถักจนเสร็จแล้วอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นมาคูณสี่เข้าไป สิบเจ็ด คูณสี่เข้าไป พอถักจนเสร็จอ่ะมันจะได้ หกสิบแปด หลัก คูณสี่เข้าไปมันจะได้ หกสิบแปด หลัก อันนี้เป็นน้ำหนักมือของป้านะคะ คราวนี้ของเราล่ะ เราเคยนับไหม ถ้าน้ำหนักมือของเราเนี่ย กี่หลักเป็นหนึ่งนิ้วก็สามารถคิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยอย่าง สิบเจ็ด นิ้วเนี่ย สิบเจ็ด หลักเนี่ย ขึ้นต้น สิบเจ็ด หลักปุ๊บ พอถักเสร็จแล้วอ่ะจะได้ หกสิบแปด หลัก หกสิบแปด หลัก ก็คือป้าจะได้ สิบเจ็ด นิ้ว รอบหัว รอบหัวเนี่ย สิบเจ็ด นิ้ว เพราะว่าคูณสี่เข้าไปไง สี่หลักเป็นหนึ่งนิ้ว ของป้านะ สี่หลักเป็นหนึ่งนิ้ว เนี่ยโดยประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยความกว้างสี่หลักเป็นหนึ่งนิ้วโดยประมาณนะคะ เราก็ไปประมาณขนาด น้ำหนักมือของเราเอาว่า มันเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าโดยประมาณแล้วเนี่ย ถ้ารอบหัวเนี่ย ถ้าจะทำสำหรับเด็กโตใช่ไหมคะ ถ้าเด็กโต สามสี่ ขวบอย่างเงี้ย ก็เป็น สิบเก้า สิบเก้า หลัก ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ หัวเล็กๆก็ยี่สิบหลัก ถ้าหัวโตหน่อยก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อย่างเงี้ยค่ะ มันเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเลย นับจากรอบนี้เลยนะคะ นับจากรอบนี้เลย ถ้าผู้ชายหัวโตๆอย่างเงี้ย ขึ้นต้นไปเลย ยี่สิบสอง หลักค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด หลักแล้ว แทงที่ โซ่ที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยนับมา โซ่ที่สี่แล้วดึงรอหอขึ้นมา วิธีจบแบบของป้ามันจะต่างกับของคนอื่นนิดนึง เพราะว่าป้าดึงรอหอเนี่ย เดี๋ยวจะดึงให้ดูใหม่นะ ปกติเนี่ยเวลาจบแถวส่วนใหญ่เขาจะจบที่โซ่ที่สามเลยตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยจะจบตรงโซ่ที่สามเนี่ย แล้วดึงรอหออย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นต้นโซ่สาม แล้วก็ขึ้นหลักแรกตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงโซ่สามนี่แหละ ขึ้นหลักแรกตรงนี้เลย ทีนี้ของป้าน่ะ ป้าว่ามันไม่สวยนะคะ มัน มันเหมือนกับมันติดกันไม่สนิทเนี่ย ลายโซ่มันก็ไม่ตรงกับหลักอะไรอย่างเงี้ย ป้าว่ามันไม่ตรง ป้าก็เลย จะถนัดแบบจบแบบนี้ เลยมาหลักหนึ่ง เลยหลักหนึ่งก่อนแล้วดึงรอหอขึ้นมาเนี่ย แล้วห่วงที่เราจบน่ะ มันจะมาตรงกับโซ่พอดีเลย เนี่ย ป้าว่าแบบนี้สวยกว่า ป้าก็เลยทำแบบนี้มาตลอดนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สามแถวต่อไป แล้วเนี่ยเราก็ขึ้นหลักนี้เป็นหลักแรกเลย ก็จะเป็น วี ทุกหลักเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยพอไม่มี ไม่มีการเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง มันจะไม่มีความนูนนะคะ หลักมันไม่มีความนูน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ป้าเพิ่มไหมเข้าไป ถ้าเราใช้ไหมแค่สองเส้นเราก็จะได้หมวกแบบบางๆนะคะ ลายนี้จะเป็นหมวกบาง ถ้าใช้สองเส้นแล้วมีลายเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอย่างนั้นนะคะ มันจะเพิ่มความหนาให้หมวก ก็เราต้องเลือกลายที่เหมาะ กับ กับไหมของเราอ่ะ หรือว่าเราต้องการแบบไหนก็ต้องเลือกไหมเลือกลายให้ตรง ให้ตรงความต้องการ ลายนี้มันง่ายไง ลายพื้นฐานเลย เราก็แค่เนี่ย พอหนึ่งคอก็พันหัวเข็มลงไปแล้วก็ปล่อยออกทีละสองอย่างเงี้ย พอเป็น V ก็คือก็เป็น V ทุกหลักไปเลยอย่างเงี้ย ก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งใบเลยค่ะ มันง่ายๆนะ แต่มันจะช้าหน่อยนั่นแหละ แต่ว่าก็ง่ายๆ คือลายอ่ะมันไม่ซับซ้อนไง ก็แค่ พอหนึ่งคอไปเรื่อยๆ ลงหลักละสองครั้งเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น V ไปทุกหลักเลย ป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยหลักสุดท้ายนะคะ เป็น V ใช่ไหม โซ่สามเป็น หนึ่ง F แล้วใช่ไหมคะ หลักสุดท้ายเราก็จะมาลงตรงนี้เลย ก็จะเป็น V คู่กัน มันก็จะตรงเป๊ะเลยนะคะ นี่ หนึ่งหลัก เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พอตอนจบแล้วก็เนี่ย โซ่สามเราก็แทงที่โซ่แรกเหมือน โซ่ที่สี่เหมือนเดิมเนี่ยนะคะ จบที่โซ่ที่สี่ หรือหัวของหลักถัดไปนั่นแหละ พอเราดึงปุ๊บห่วงดึงรอหอมันก็จะมาตรงกับโซ่พอดีเป๊ะอีกนั่นค่ะ ป้าว่ามัน มัน มันตรงกันแล้วมันเนียนกว่าจบแบบธรรมดานะคะ จบแบบที่แทงที่โซ่สามน่ะ เลยมาโซ่หนึ่ง เลยมาหลักหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ขึ้นโซ่ไปสามก็ขึ้นแถวต่อไป แถวต่อไปจะเป็น F แล้วก็ V นะคะ โซ่สามก็เป็น หนึ่ง F แล้ว หลักแรกก็เป็น V อย่างนี้นะคะ ก็คือ F สองครั้งบนหลักเดียวกัน หรือพอหนึ่งคอนั่นแหละ เนี่ย พอหนึ่งคอพันหัวเข็ม พอหนึ่งคอก็คือพันหนึ่งครั้งนะคะ พอหนึ่งคอพันหนึ่งครั้งก็ลงไป พันหนึ่งครั้งแล้วปล่อยออกสองครั้งก็เสร็จหนึ่งหลักนะคะ ก็จะเป็น F V F แล้วก็ V อย่างนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ เนี่ยที่ป้าบอกว่าคูณสี่เข้าไปคืออะไร พอเราขึ้นสิบเจ็ดแถว ขึ้นสิบเจ็ดหลักตั้งแต่แถวแรกแล้วนะคะ เนี่ยแถวที่เริ่มนับแถว F แถวแรกเนี่ย ที่เราขึ้นสิบเจ็ดแล้วคูณสี่ก็คือ พอเราถักเสร็จแล้วอ่ะมันจะเพิ่มมาอีก สี่ มันจะเพิ่มมาอีกสี่เท่า ก็คือสิบเจ็ดอีกสี่ครั้งนะคะ สิบเจ็ดอีกสี่ครั้ง แถวแรกเนี่ยเราเพิ่มไปเป็น V ใช่ไหมคะ ก็เท่ากับเราเพิ่มมาแล้วสิบเจ็ดหลัก หลักละหนึ่ง หลักละหนึ่งเนี่ย จนรอบเราเพิ่มมาแล้วสิบเจ็ดหลัก แล้วแถวนี้เราก็เพิ่มอีกสิบเจ็ดหลักอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มไปสี่ครั้ง เดี๋ยวพอเราเพิ่มแถวต่อไปอีก อีกสิบเจ็ดหลัก มันก็จะครบสี่ครั้งใช่ไหม ก็คือคูณสิบเจ็ดเข้าไปเนี่ย สามสิบสี่ ตอนแรกแปด แปด สอง สิบ ตามจริงแปด สอง มันต้องเป็นสิบหกใช่ไหม แต่เราไม่ได้เริ่มนับที่แปดนะคะ เราเริ่มนับจากแถวนี้ ก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด แล้วก็เป็นสามสิบสี่ แถวที่สี่เป็น F ป้าไปเขียน เขียนแพทเทิร์นให้นะ แล้วก็มีของผู้ใหญ่ให้ด้วย ถ้าหัวโตกว่าผู้ใหญ่เข้าไปอีกก็จะเพิ่มตรงนี้นะคะ เป็นยี่สิบสองหลัก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหลักแล้วแต่เราเลยนะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ เรานับที่ตรงนี้เป็นหลักนะคะ นับที่แถวที่เป็น F เนี่ยเป็นหลัก ตรงนี้อาจจะเพิ่มเป็นสิบเอ็ดก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น F แล้วก็ V แล้วก็ F V อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ครบรอบแล้วนะคะ พอตอนจบมันก็จะมาจบที่ V พอดี โซ่สามก็จะเป็น F ตอนขึ้นต้นใช่ไหม แล้วเราก็จบเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราก็จบที่โซ่ที่สี่นี่แหละ ดึงรอหอขึ้นมา ครบรอบนี้เราจะได้มาห้าสิบเอ็ดหลักแล้วนะคะ แถวที่ห้าเราก็จะเพิ่มไปอีกสิบเจ็ดหลักค่ะ ก็ขึ้นโซ่สามไปก่อนนะ โซ่สามเป็นหลักแรก แล้วก็ F ไป อีกหลักหนึ่ง ก็จะเป็น สอง F แล้วก็ หนึ่ง V นี่ เมื่อกี้ V แถวและแถว แถวเมื่อกี้เป็น V อย่างนี้ใช่ไหมคะ แถวนี้จะ V อยู่ที่ F ที่สองเนี่ย เพิ่ม V เข้าไป ก็จะเป็น สอง F หนึ่ง V สอง F หนึ่ง V อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนรอบเลย สอง F F หนึ่งแล้ว F สอง แล้วก็ หนึ่ง V เห็นไหมคะ V มันก็เนี่ย V หลังที่แล้วเนี่ย F ที่สองก็จะใส่ V เข้าไป ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โซ่สามก็เป็น หนึ่ง F แล้ว หนึ่ง F สอง F แล้วก็ V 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 อย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ เรียบร้อยครบรอบแล้วนะคะ พอครบรอบนี้เราจะได้มาทั้งหมด หกสิบแปด F ค่ะ ทั้งหมด หกสิบแปด หลักนะคะ ส่วนของผู้ใหญ่ก็จะได้ แปดสิบ หลัก แต่ถ้าเพิ่มตรงนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะได้ แปดสิบสี่ หลัก ถ้าเพิ่มตรงนี้เป็น ยี่สิบสอง ก็จะได้ แปดสิบแปด หลักค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้าหัวผู้ชายอ่ะ โดยส่วนใหญ่ก็ ยี่สิบสอง หลักอะค่ะ แล้วก็ถักไปจนเสร็จมันจะได้ แปดสิบแปด หลัก พอตอนจบก็จบตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ โซ่ที่สี่นี่แหละ ดึงรอหอขึ้นมาเลย แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ทีนี้จากแถวนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็จะถักแค่ F อย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้ขนาดของรอบหัวแล้วประมาณ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นเด็กขนาดลูกค้าสั่งคือเด็ก แปดเก้า เดือนน่ะนะคะ ป้าก็จะถักเป็นไซส์หนึ่งขวบไปเลย จากนั้นมาก็ F อย่างเดียวเลยค่ะ แถวนี้ เอ่อ F ไปอีก เจ็ดแปด แถวอะ